ลูกเอ๋ย ในชีวิตนี้ต่อให้เจ้าสร้างวัด สร้างโบสถ์ ทำบุญใส่บาตรทุกวัน แต่ถ้าเจ้ากลับบ้านแล้วยังขึ้นเสียงกับพ่อแม่ ด่าทอ โต้เถียง หรือแม้แต่เฉยชาเมินเฉย เจ้ากำลังสร้างบาปกรรมที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ตอนเจ้าลืมตาดูโลก มือใครอุ้มเจ้าไว้ก่อน ใครอดนอนทุกคืน เพราะกลัวเจ้าร้องไห้ ใครกินข้าวเหลือๆ แล้วเอาของดีที่สุดให้เจ้ากินก่อน พ่อกับแม่นั่นแหละ เขาไม่เคยต้องการอะไรจากเจ้า ขอแค่เห็นเจ้ามีความสุข แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ยอม แต่วันหนึ่ง เจ้ากลับพูดกับพวกเขาว่า แม่พูดมาก พ่อไม่รู้เรื่องหรอก ยุ่งอะไรกับชีวิตผม เจ้าเคยไหม กลับบ้านแล้วเดินผ่านพ่อแม่โดยไม่ทักทาย กินข้าวโดยไม่ชวนพวกท่าน โทรหาก็ตอบสั้นๆเหมือนไม่อยากคุย เจ้ารู้ไหม พ่อแม่นั่งเงียบหลังโทรศัพท์วางสาย น้ำตาท่านค่อยๆไหล โดยไม่ให้ใครรู้ ผลกรรมของลูกอกตัญญูไม่ต้องรอถึงชาติหน้า เพียงไม่กี่ปี เจ้าจะเริ่มรู้สึก เจ้าอาจมีลูก แล้วลูกเจ้าไม่ฟังเจ้าเลย เจ้าอาจลำบาก ไม่มีใครช่วย เจ้าอาจเจ็บป่วย แต่ไม่มีคนดูแลเหมือนที่พ่อแม่เคยดูแลเจ้าได้ เพราะกฎแห่งกรรมไม่เคยละเว้นใครเลย บางคนรอจนไม่มีพ่อแม่ให้กอดอีกแล้ว ถึงค่อยร้องไห้กอดกรอบรูปหน้าศพ ตอนนั้น แม้เจ้าอยากพูดว่า ขอโทษ แม้เจ้าอยากพูดว่า ผมรักพ่อกับแม่ แต่คนฟังมันไม่มีอีกแล้ว อย่ารอให้สายเกินไป หยิบโทรศัพท์โทรหาท่านวันนี้ กลับบ้านไปกอดท่านคืนนี้ พรุ่งนี้อาจไม่มีคำว่า ทันเวลาเหลืออยู่แล้ว จำไว้นะลูกเอ๋ย ต้นไม้แก่ แค่เราเอาน้ำไปรด ก็ยังชื่นใจ พ่อแม่แก่ ขอแค่ลูกกลับมา ท่านก็สุขใจจนลืมความทุกข์หมดสิ้น ผลของความกตัญญูแรงนัก คนที่รักพ่อแม่จริงใจ แม้ไม่มีเงินทองก็เหมือนมีวาสนา แม้ชีวิตยากลำบาก ก็มีคนคอยช่วย แม้เดินอยู่ในความมืด ก็จะมีแสงแห่งบุญนำทาง แต่ผลของความอกตัญญูยิ่งหนัก แม้ร่ำรวยแค่ไหน ใจก็ไม่เป็นสุข แม้คนรอบข้างยิ้มให้ ก็ไม่มีใครจริงใจ แม้กราบพระทั้งวันแต่ไม่เคยกราบพ่อแม่ เจ้าก็ยังคงห่างไกลจากความเจริญ เสียงพ่อแม่ไม่ใช่เสียงบ่น แต่มันคือเสียงของคนที่รักเราที่สุดในโลก มือที่หยาบกร้านของพ่อ คือมือที่ปกป้องเราตลอดมา สายตาที่เริ่มพร่ามัวของแม่ เคยจ้องมองเราอย่างห่วงใยยามเราหลับ หากฟังอยู่ตอนนี้ แล้วรู้ว่าเคยเผลอพูดร้ายกับพ่อแม่ จงยกมือประนมแล้วกล่าวในใจว่า ลูกขอขมา ขออโหสิกรรมต่อท่านทั้งสอง ต่อจากนี้ ลูกจะไม่เป็นลูกอกตัญญูอีกต่อไป แล้วจงรักษาสัญญานั้นไว้ ให้สมกับที่ท่านเรียกเราว่าลูก